การเลือกจอภาพเพื่อการเล่นเกม น่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนยังตัดสินใจไม่ได้ บางคนอาจจะอยากได้จอ refresh rate สูงๆ เอาไว้เล่นเกม พี ซี แบบลื่นๆ แต่ว่าจอแบบนั้นอาจจะไม่เด่นในเรื่องความสวยของภาพ เน้นไปที่ความลื่นมากกว่า แต่ว่าจอที่มี resolution สูงๆ พร้อมลูกเล่น เอช ดี อาร์ จอแบบนี้ก็อาจจะไม่เด่นในเรื่องของ refresh rate หรือบางคนก็อาจจะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยากได้จอแบบไหน ถ้างั้นวันนี้เราขอแนะนำจอเล่นเกมแบบ Hybrid ที่เหมาะกับการเล่นเกมกับทุกเครื่อง นี่คือจอ BenQ EX สองเจ็ดแปดศูนย์ คิว จอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว มี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ความละเอียดภาพระดับ สอง เค พร้อมรองรับลูกเล่น เอช ดี อาร์ ถึงนี่จะเป็นจอคอมพิวเตอร์ แต่มันคือจอที่จะมาแทนทีวีก็ยังได้ สำหรับเกมเมอร์ชาว พี ซี ถ้าเกิดว่าคอมของเราแรงพอ เราจะได้เห็นเกมที่มี frame rate สูงมาก แต่ว่าจอทั่วไปส่วนใหญ่จะมี refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ นั่นแปลว่าต่อให้ frame rate ของเกมพุ่งเป็นร้อย เราก็ยังได้เห็นความลื่นสูงสุดที่ หกสิบ เฟรม แต่อย่าง BenQ ตัวนี้ที่มี refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เราจะได้เห็นความลื่นที่สูงกว่าเดิมเท่าตัว ถึงมาตรฐานความลื่นของเกมในตอนนี้จะเป็น หกสิบ เฟรม แต่กับจอระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มันจะเป็นความลื่นที่ไปอีกขั้นหนึ่งเลย ยิ่งกับการเล่นเกมแนว shooter สะบัดเมาส์หันเล็งเร็วๆ ความเร็วของ refresh rate ก็ยิ่งทำให้การขยับเมาส์ละเอียดขึ้น นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเกมเมอร์สาย multiplayer ถึงนิยมจอแบบนี้ และด้วยความละเอียดภาพระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า สอง เค นี่ก็เป็นความชัดที่เรียกได้ว่ากำลังพอดี ถึงมันอาจจะยังไม่โหดระดับ สี่ เค แต่ก่อนจะไปถึง สี่ เค ผมอยากให้ลองสัมผัสจอ สอง เค ดูก่อน แค่นี้คุณก็อาจจะพอใจแล้ว และในการปรับภาพของเกม พี ซี ระดับ สอง เค ก็ถือว่าเป็นระดับที่กินเครื่องพอประมาณ สวยกว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่ก็ยังไม่กินเครื่องระดับ สี่ เค ถ้าคอมพิวเตอร์ของใครที่พร้อมระดับหนึ่ง นี่ก็เป็นความละเอียดที่กำลังพอดี อยู่กึ่งกลางระหว่างความลื่นกับความสวย แต่ความเจ๋งของจอตัวนี้ไม่ได้สุดที่ความเป็นจอคอมพิวเตอร์ ถ้าเราเอาเครื่องคอนโซลมาต่อเล่น มันก็ทำหน้าที่แทนทีวีได้เลย เพราะว่าจอตัวนี้เราสามารถควบคุมด้วยรีโมท ถ้าเป็นจอคอมทั่วไป เวลาเราจะปรับจอทีหนึ่งก็ต้องเอื้อมไปกด แต่กับตัวนี้เราถอยไปห่างๆก็ได้ จะเปลี่ยนช่องเปิดโหมด ปรับความสว่าง หยิบรีโมทมาปรับได้เลย ใช้ง่ายเหมือนต่อทีวี ขอแค่อย่าทำรีโมทหายแล้วกัน แถมจอตัวนี้ก็มีลำโพงในตัว ลำโพง treVolo ระบบ สองจุดหนึ่ง Channel มันจะให้มิติที่ดีพอตัว จริงอยู่ว่ามันอาจจะไม่กระหึ่มระดับลำโพงทีวีตัวใหญ่ๆ แต่ในขนาดของจอระดับนี้ก็ถือว่าไม่เลว ยิ่งถ้าเกิดเราใช้กับคอมพิวเตอร์ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อลำโพงมาเพิ่มเลย แค่เสียงจากจอตัวนี้ก็เหลือเฟือ และไม่ว่าคุณจะเล่นเกมผ่านเครื่อง พี ซี หรือคอนโซล คุณก็จะได้สัมผัสพลังของ เอช ดี อาร์ อย่างเต็มรูปแบบ ลูกเล่น เอช ดี อาร์ ที่อยู่ในแต่ละเกม จะทำให้สีภาพมีความสดยิ่งกว่าเดิม มีการไล่ความสว่างที่ลึกกว่าโหมดธรรมดา เกมดังๆในยุคนี้ทั้ง พี ซี กับคอนโซลก็มักจะมีลูกเล่นนี้ติดมาด้วย เพราะงั้นถ้าคุณใช้จอนี้คุณจะได้เสพความสวยจากทั้งสองเครื่อง แต่ระหว่างการเล่นเกมแบบ เอช ดี อาร์ ผมก็ขอแนะนำให้ใช้ประโยชน์จากลูกเล่นเฉพาะของจอ BenQ นั่นก็คือ B.I+ หรือ Brightness Intelligence Plus นี่คือลูกเล่นที่ช่วยปรับความสว่างของจอแบบอัตโนมัติ เพื่อให้ความสว่างอยู่ในระดับที่เหมาะสม ในเมื่อ เอช ดี อาร์ เป็นการเร่งแสงแบบจ้าเต็มที่ B.I+ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเซฟสายตา ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมผ่าน พี ซี หรือคอนโซล จอตัวนี้ก็เหมาะทั้งคู่ ยิ่งถ้าเราเอามาใช้กับทั้งสองเครื่องเลย ต่อทั้ง พี ซี กับคอนโซลแล้วสลับใช้กัน มันจะเป็นจอที่คุ้มสุดๆ ถ้ามีตัวนี้ก็ไม่ต้องไปแย่งจอกับใครเลย ใครอยากยึดทีวีก็ยึดไป เรามีของเราอยู่แล้ว เพราะงั้นถ้าใครกำลังหาจอที่เหมาะกับการเล่นเกมกับทุกเครื่อง ทั้งสวยทั้งมีประสิทธิภาพ BenQ EX สองเจ็ดแปดศูนย์ Q คือตัวเลือกอันดับต้นๆเลยครับ